สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชาวบ้านตาดำๆค่ะ มาพบกับคลิปอัปเดตฝนประจำวันนะคะ จะเป็นการพยากรณ์ฝนล่วงหน้าโดยใช้แอป Windy ค่ะ เพื่อดูแนวโน้มว่าจะมีฝนตกที่บริเวณไหนแล้วก็จังหวัดไหนในช่วงเวลาไหนบ้างค่ะ ใครที่เพิ่งเข้ามาดู อย่าลืมกดดูแบบเต็มจอนะคะสำหรับ YouTube เพื่อให้คลิปขึ้นเต็มหน้าจอโทรศัพท์มือถือ จะได้เห็นวันที่แล้วก็เวลาที่อยู่ล่างสุดของหน้าจอค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะพยากรณ์ฝนตั้งแต่ช่วงค่ำของวันพุธที่ เจ็ด ตุลาคมไปจนถึงวันศุกร์ที่ เก้า ตุลาคมค่ะ เริ่มแรกนะคะ วันนี้แอดมินมาดึกหน่อยนะคะ อยู่ที่ช่วงเกือบจะสี่ทุ่มของวันที่ เจ็ด ตุลาคมแล้วนะคะ ในช่วงดึกๆของวันพุธที่ เจ็ด ตุลาคมนะคะ ทางฝั่งภาคอีสาน แถวชายแดนค่ะ นครพนมมุกดาหาร อำนาจเจริญอุบล เริ่มมีฝนเข้ามาประปรายบางๆแล้วนะคะ ส่วนทางภาคใต้ในช่วงจังหวัดประจวบเพชรบุรีค่ะ มีฝนตกหนักนะคะ ส่วนบริเวณจังหวัดอื่นๆ ฝนยังไม่หนักมากค่ะ อาจจะช่วงค่ำๆเริ่มแล้งไปบ้างแล้วนะคะ มีฝนเบาบางที่จังหวัดสระบุรี ที่จังหวัดเพชรบูรณ์ ที่นครราชสีมาค่ะ มีที่จันทบุรีนะคะ ส่วนทางภาคใต้ค่ะ มีที่ภูเก็ตค่ะ มีตรังนะคะ แล้วก็สตูลค่ะ ต่อไปค่ะ เราเริ่มเมนูพยากรณ์กันเลยนะคะ วิธีการดูฝนของแอป Windy คือบริเวณไหนมีสี คือมีโอกาสที่จะเกิดฝนตกนะคะ สีฟ้าอาจจะเป็นฝนตกเบาบาง อาจจะเป็นเมฆครึ้ม หรืออาจจะไม่ตกไม่ครึ้มนะคะ แล้วก็ไล่ไปที่สีเขียว สีเหลือง สีแดง แล้วก็สีชมพูหนักที่สุดค่ะ ในช่วงสาม อ่า ห้าทุ่มนะคะ ยี่สิบสามนาฬิกาของวันพุธที่ เจ็ด ตุลาคมค่ะ สีฟ้าจางๆนะคะ อยู่ในช่วงอีสานตอนล่าง ภาคตะวันออก ภาคกลางค่ะ แล้วก็ภาคใต้ช่วงเหนือจังหวัดประจวบขึ้นไปค่ะ ส่วนใต้ตอนล่างก็จะเห็นสีทางฝั่งอันดามันค่ะ ระนอง พังงา ภูเก็ต ตรัง สตูลค่ะ ก็ใกล้เคียงกับเรดาร์ที่ดูเมื่อกี้นะคะ ต่อไปช่วงเที่ยงคืนค่ะ เที่ยงคืนสีจะขยายตัวเพิ่มมากขึ้นนะคะ ในภาคอีสานจะเป็นสีฟ้าปกคลุมเกือบทั้งภาคค่ะ รวมทั้งภาคกลางด้วยนะคะ ส่วนภาคตะวันออกยังไม่ค่อยเข้ามาค่ะ ภาคใต้จะเริ่มมีสีเหลือง ช่วงใต้ตอนบนค่ะ เริ่มดูกันที่ภาคใต้ก่อนนะคะ ภาคใต้จะเป็นสีฟ้าจางๆในช่วงจังหวัดตรัง สตูล ภูเก็ต พังงา ระนองค่ะ ส่วนใหญ่เป็นฝั่งอันดามันนะคะ และขึ้นไปมีสีเหลืองคือตกหนักช่วงจังหวัดประจวบ เพชรบุรี ราชบุรีค่ะ ส่วนภาคกลางนะคะ ทั้งภาคเป็นสีฟ้าอ่อนๆปกคลุมนะคะ นั่นคืออาจจะเป็นครึ้มๆหรือตกในบางจุดค่ะ ทางภาคตะวันออกจะเห็นสีที่สระแก้ว ปราจีนบุรี นครนายกเป็นสีฟ้าค่ะ อีสานมีสีเหลืองที่นครราชสีมาบุรีรัมย์ค่ะ และนอกจากนั้นนะคะ ทุกจังหวัดเกือบทุกจังหวัดของอีสานมีสีฟ้าอ่อนๆปกคลุม น่าจะเริ่มครึ้มๆหรือตกในบางจังหวัดนะคะ สีที่เข้มกว่าเพื่อนจะอยู่ช่วงอุบล สุรินทร์ ศรีสะเกษนะคะ อำนาจเจริญมุกดาหาร นครพนมค่ะ ส่วนช่วงที่ตอนบนนะคะ อย่างบึงกาฬ หนองคาย ไม่ค่อยจะมีสีเลยค่ะ ส่วนทางภาคเหนือนะคะ ภาคเหนือค่อนข้างจะไม่ค่อยได้รับอิทธิพลจากพายุเท่าไหร่นะคะ ก็จะเห็นสีแค่ช่วงตอนล่าง น่าน อุตรดิตถ์ พิษณุโลก พิจิตร กำแพงเพชร เพชรบูรณ์ เป็นสีฟ้าอ่อนๆค่ะ ต่อไปไปดูเช้ามืดวันพฤหัสค่ะ เดี๋ยวดูช่วงเช้าก่อนนะคะ ประมาณตีสองตีสามค่ะ ตีสองตีสามตีสี่วันพฤหัสนะคะ จุดที่มีสีเหลืองจะอยู่อีสานตอนล่างค่ะ แล้วก็ภาคใต้ตอนบนนะคะ ส่วนใต้ตอนล่างยังไม่ค่อยมีสีเท่าไหร่นะคะ มีแค่ฟ้าจางๆในฝั่งอันดามันค่ะ ภาคใต้ตอนล่างก็จะเริ่มที่สีเหลืองนะคะ ตกหนักแถวจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ เพชรบุรีนะคะ แล้วก็นอกจากนั้นขึ้นไปทางราชบุรี กาญจนบุรี กรุงเทพปริมณฑล และภาคกลางทุกจังหวัดยังมีสีฟ้าปกคลุมค่ะ มีสีเหลืองที่แถวจังหวัดกำแพงเพชร และก็จังหวัดตากแถวใกล้พบพระค่ะ มาทางฝั่งนี้นะคะ ภาคตะวันออกยังไม่เยอะค่ะ ส่วนใหญ่สีจะอยู่ที่สระแก้วปราจีนบุรีนครนายกค่ะ มีสีเหลืองที่ปราจีนบุรีนครนายก แล้วก็นครราชสีมาช่วงคอนบุรีค่ะ ช่วงตอนล่างของนครราชสีมานะคะ สีเหลืองตกอาจจะตกหนักค่ะ ส่วนอีสานนะคะ มีสีเหลืองทางอุบลศรีสะเกษเข้ามาแล้วค่ะ ส่วนใหญ่จะอยู่ช่วงล่างๆค่ะ บุรีรัมย์สุรินทร์ ยโสธรร้อยเอ็ดค่ะ แล้วก็อีสานเกือบทุกจังหวัดค่ะ มีสีฟ้าอ่อนๆเข้ามาปกคลุมนะคะ รวมทั้งจังหวัดที่ติดกับรอยต่อสปป.ลาวฝั่งตะวันออกตั้งแต่นครพนมลงมานะคะ ส่วนบึงกาฬเลยหนองคายยังสีน้อยกว่าเพื่อนเหมือนเดิมค่ะ มาทางภาคเหนือนะคะ ก็เช่นเดิมค่ะ สีเห็นแค่ตอนล่างในจังหวัดที่กล่าวไปแล้วช่วงหัวค่ำนะคะ ต่อไปค่ะ ไปดูเช้ากว่านี้ค่ะ สักตีห้าหกโมงเช้านะคะ ตีห้าหกโมงเช้าค่ะ ภาคอีสานมีสีฟ้าปกคลุมทั้งภาคนะคะ จะเป็นสีเหลืองในช่วงตอนล่างทั้งแถบค่ะ อุบลราชธานีบุรีรัมย์ศรีสะเกษสุรินทร์ นครราชสีมาค่ะ ลงมาถึงสระแก้วนะคะ และภาคตะวันออกก็จะเห็นสีเกือบทุกจังหวัดยกเว้นในส่วนที่เป็นชายทะเลยังไม่ค่อยเห็นสีนะคะ ของภาคตะวันออกค่ะ ส่วนทางภาคกลางจะเป็นสีเหลืองที่ปทุมธานี อยุธยา นนทบุรี นครปฐมค่ะ แล้วก็รวมทั้งกรุงเทพปริมณฑลก็อาจจะโดนด้วยนะคะ ส่วนภาคกลางจังหวัดอื่นๆ เป็นสีฟ้าปกคลุมนั่นคืออาจจะมีจุดที่ตกที่ครึ้มแล้วก็อาจจะไม่ตกนะคะ จุดสีเหลืองอีกจุดข้างด้านบนนะคะ คือช่วงจังหวัดนครสวรรค์รอยต่อจังหวัดตากค่ะ กลับกับกำแพงเพชรนะคะ ส่วนทางภาคเหนือเหมือนเดิมค่ะ น้อยเช่นเดิมนะคะ เห็นแค่แถวจังหวัดตาก สุโขทัย กำแพงเพชร พิษณุโลก พิจิตร เพชรบูรณ์ค่ะ ส่วนทางภาคใต้นะคะ ยังเป็นสีเหลืองอยู่ในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ ประจวบเพชรบุรี ราชบุรีมีสีนะคะ ส่วนทางฝั่งอันดามันยังคงมีสีฟ้าอ่อนๆเข้ามาปกคลุมเหมือนเดิมนะคะ ส่วนทางอ่าวไทยตั้งแต่สุราษฎร์ธานีลงมายังไม่มีสีค่ะ ในช่วง หกโมงเช้านะคะ ต่อไปไปดู สิบโมงเช้าค่ะ เก้าโมงเช้า สิบโมงเช้าของวันพฤหัสที่ แปด ตุลาคมค่ะ คาดว่าพายุนะคะอ่าขออัปเดตเรื่องพายุนะคะ จากประกาศล่าสุดของกรมอุตุนะคะ พายุขึ้นฝั่งประเทศเวียดนามเมื่อตอนเย็นของวันที่ เจ็ด ตุลาคม แล้วก็อ่อนกำลังลงเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงแล้วนะคะ ไม่ได้เป็นพายุดีเปรสชันแล้วค่ะ แต่ว่าหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงนี้ก็ทำให้ฝนตกหนักได้เหมือนกันนะคะ ส่วนในช่วงใกล้เที่ยงนะคะ สิบโมงเช้าของวันพฤหัสที่ แปด ตุลาคมค่ะ จุดที่เป็นสีแดงคือตกหนักมากนะคะ ในบริเวณจังหวัดอุบลราชธานีศรีสะเกษค่ะ และสีเหลืองที่มุกดาหารอำนาจเจริญ สุรินทร์บุรีรัมย์ นครราชสีมาค่ะ สระแก้ว ปราจีนบุรี นครนายกค่ะ สระบุรีค่ะ เป็นสีเหลืองนะคะ นอกจากนั้นค่ะ ภาคอีสานเกือบทั้งหมดมีสีฟ้าปกคลุมนะคะ ยกเว้นบึงกาฬ สกลนครค่ะ ที่ไม่ค่อยมีสีนะคะ มาทางภาคกลางค่ะ เป็นสีปกคลุมทั้งภาคเหมือนกันค่ะ ต้องลุ้นว่าจะไปตกที่ไหนนะคะ ส่วนจุดสีจุดสีเหลืองนะคะ ที่คาดว่าจะตกหนักอยู่ในช่วงจังหวัดราชบุรี กาญจนบุรี นครปฐมค่ะ สิบโมงเช้าเริ่มมีตกหนักนะคะ กำแพงเพชร นครสวรรค์ กาญจนบุรีค่ะ แอปเป็นเพียงการคาดการณ์นะคะ ไม่ได้ว่าจะตรงตามนี้เป๊ะๆนะคะ แต่บริเวณฝนตกก็อยู่ในช่วงนี้แหละค่ะ ในช่วงที่มีสีนะคะ ภาคเหนือก็จะเห็นสีแค่จังหวัดตาก อุตรดิตถ์ พิจิตร สุโขทัย พิษณุโลก เพชรบูรณ์ลงมาเหมือนเดิมค่ะ ภาคใต้ก็ยังตกหนักนะคะ ประจวบสีเหลืองแดงยังแช่อยู่ตลอดเลยค่ะ รวมทั้งภาคใต้ฝั่งอันดามันก็ยังมีสีเข้ามานะคะ อ่าวไทยเริ่มมีเข้ามานิดหน่อยยังไม่ค่อยเยอะค่ะ อ่าวไทยหมายถึงสุราษฎร์ธานีลงไปนะคะ ต่อไปค่ะไปดูช่วงเที่ยงวันพฤหัสค่ะที่ แปด ตุลาคมนะคะ ช่วงเที่ยงทางภาคใต้สีก็จะเริ่มเข้ามาเต็มเกือบทั้งภาคแล้วค่ะ ทั้งฝั่งอ่าวไทยและฝั่งอันดามันค่ะ ในส่วนสีเหลืองก็จะเริ่มมีมาถึงชุมพรประจวบแล้วนะคะ แล้วก็ขึ้นไปถึงเพชรบุรีราชบุรีที่เป็นสีเหลืองค่ะ มีจุดสีเหลืองอีกนะคะ ที่ชัยนาทสิงห์บุรีอ่างทองสุพรรณบุรี ลพบุรีค่ะ สระบุรีนะคะ อุทัยธานี กำแพงเพชร ตาก สุโขทัยค่ะ มีสีเหลืองปนเข้ามานะคะ บุรีรัมย์ ช่วง รอยต่อจังหวัดนครราชสีมา ช่วงใกล้ถึงลพบุรีค่ะ แล้วก็นครราชสีมานะคะ ที่เป็นสีเหลืองแดงคือตกหนักมาก เข้ามาทางบุรีรัมย์ บุรีรัมย์ส่วนใหญ่จะเป็นช่วงบน รอยต่อจังหวัดใกล้ใกล้เกือบถึงมหาสารคามอะค่ะ และก็สุรินทร์ ศรีสะเกษนะคะ จะเป็นตอนบนของจังหวัดทั้งหมดเลยค่ะ สีเหลืองแดงนะคะ ในช่วงสนม สตึก คูเมือง พยัคฆภูมิพิสัย บึงบูร ห้วยทับทัน เมืองศรีสะเกษ ยางชุมน้อยนะคะ ในช่วงเหล่านี้ค่ะ แล้วก็ใกล้เคียงด้วยนะคะ แอดมินไม่ได้อ่านทั้งหมดนะคะ มาถึงศรีสะเกษ อุบลค่ะ ในแถบนี้เป็น จุดที่มีฝนตกหนักหมดเลยนะคะ ส่วนนอกจากนั้นภาคอีสาน เกือบทั้งภาคค่ะ เป็นสีฟ้าอ่อนๆปกคลุมนะคะ ก็คืออาจจะมีเมฆครึ้มหรืออาจจะมีฝนตกนะคะ และก็อาจจะมีลมแรงด้วยค่ะ ทางภาคเหนือก็จะเห็นสีแค่จังหวัดตาก สุโขทัย พิษณุโลก พิจิตร เพชรบูรณ์ อุตรดิตถ์ เช่นเดิมค่ะ เหนือตอนบนไม่เห็นเหมือนเดิมนะคะ ไม่มีสีค่ะ ช่วงนี้ช่วงบ่ายนะคะ คาดว่าหย่อมความกดอากาศต่ำก็น่าจะเข้าอ่าวไทยแล้วค่ะ ไปดูช่วงบ่ายสามค่ะ บ่ายสามวันพฤหัสที่ แปด ตุลาคมค่ะ อีสานตอนล่างนะคะ อำนาจเจริญ ยโสธรร้อยเอ็ดค่ะ จุดที่เป็นสีเหลืองนะคะ และจุดที่เป็นสีแดง ช่วงสุรินทร์ตอนบนค่ะ มหาสารคามใกล้พยัคฆภูมิพิสัยนะคะ บุรีรัมย์ นครราชสีมา แล้วก็ เฉียดเฉียดขอนแก่นชัยภูมินิดหน่อยค่ะ ส่วนนอกจากนั้นนะคะ อีสานก็เป็นสีฟ้าจางๆเกือบทุกจังหวัดยกเว้นบึงกาฬ สกลนคร อุดรธานีที่ไม่เห็นสีค่ะ มาทางภาคกลางค่ะ สีเหลืองนะคะ พาดกระจายหลายจังหวัดเลยค่ะ ราชบุรี กาญจนบุรี นครปฐม สุพรรณบุรี กรุงเทพปริมณฑลค่ะ อุทัยธานี กำแพงเพชร นครสวรรค์ค่ะ ชัยนาท สิงห์บุรีค่ะ ลพบุรีค่ะ พาดยาวเลยนะคะ มาดูทางภาคใต้ค่ะ ก็ยังเป็นสีเหลืองทั้งนอกจากเพชรบุรี ราชบุรี ประจวบแล้วนะคะ มีติดชุมพรมานิดหน่อยค่ะ ส่วนลงไปใต้ตอนล่าง ภาคใต้ในช่วงบ่ายมีสีปกคลุม ทั้งภาคนะคะ เป็นสีฟ้าอ่อนๆค่ะ สีเหลืองอยู่ช่วงนครศรีธรรมราชใกล้ทุ่งใหญ่นะคะ ใกล้บ้านนาสาร แล้วก็พังงาแถวตะกั่วป่าที่มีสีเหลืองค่ะ แต่จังหวัดอื่นก็มีลุ้นได้เหมือนกันนะคะ จุดที่เป็นวงกลมใหญ่ๆนะคะ แล้วก็มีรูปตัว L อยู่ตรงกลาง ก็คือหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงค่ะ ตอนนี้จุดศูนย์กลางก็อยู่กลางอ่าวไทยแล้วค่ะ ช่วงเย็นวันพฤหัสที่ แปด ตุลาคมค่ะ เย็นถึงค่ำนะคะ ภาคใต้เป็นสีฟ้าอ่อนๆค่ะ ภาคใต้ตอนล่างอ่อนๆนะคะ เกือบทั้งภาคค่ะ จุดสีเหลืองอยู่ที่ชุมพรค่ะ ขึ้นไปนะคะ สีเหลือง อ่า สีฟ้าขึ้นไปถึงเพชรบุรีค่ะ และมีสีเหลืองและแดงที่ราชบุรี กาญจนบุรี นครปฐม สุพรรณบุรีค่ะ ส่วนกรุงเทพและปริมณฑลเป็นสีฟ้าค่ะ ทางภาคกลางเกือบทุกจังหวัดนะคะ มีสีฟ้าปกคลุมค่ะ อาจจะมีฝนตกเบาบางหรือตกหนักในบางจุดค่ะ มาทางวิเชียรบุรีมีสีเหลืองค่ะ บำเหน็จนรงค์ ชัยภูมิตอนล่างค่ะ นครราชสีมาใกล้บัวใหญ่และก็รอบๆนะคะ มีสีแดงคือตกหนักค่ะ ส่วนอีสานจังหวัดอื่นๆเป็นสีฟ้าปกคลุมนะคะ ในช่วงตอนล่างกับตอนกลาง ยกเว้นตอนบนในจังหวัดเลย หนองบัวลำพู หนองคาย อุดรธานี สกลนคร บึงกาฬ นครพนมไม่ค่อยมีสีค่ะ แล้วก็เหนือตอนบนนะคะ ไม่มีสีเหมือนเดิมค่ะ ต่อไปไปดูสามทุ่มค่ะ สามสี่ทุ่มวันพฤหัสที่ แปด ตุลาคมนะคะ สียังคงอยู่ในช่วงภาคกลาง ภาคตะวันออกค่ะ แล้วก็อีสานช่วงกลางถึงล่างนะคะ ใต้ก็ยังคงเป็นสีฟ้าอ่อนๆปกคลุมค่ะ ในช่วงปัตตานี ยะลา นราธิวาสนะคะ ตรัง สตูล สงขลา นครศรีธรรมราช สุราษฎร์ธานี ภูเก็ต พังงา ระนอง แล้วก็ชุมพร ประจวบค่ะ สีเหลืองที่กาญจนบุรีค่ะ ภาคกลางนะคะ กรุงเทพปริมณฑล ภาคกลางมีสีฟ้าอ่อนๆปกคลุมอยู่เหมือนเดิมนะคะ แต่ก็บางจังหวัดก็เริ่มหายไปแล้วค่ะ อย่างเช่น ชัยนาท อย่างเช่นสระบุรีนะคะ สีก็จะไม่ค่อยมีแล้วค่ะ ส่วนสีเหลืองยังอยู่ในอุทัยธานี กำแพงเพชร นครสวรรค์ เพชรบูรณ์ช่วงล่างนะคะ วิเชียรบุรีค่ะ ชัยภูมิค่ะ ยังมีสีเหลืองอยู่ค่ะ อีสานก็ที่ไม่มีสีก็คือตอนบนเหมือนเดิมค่ะ เลยหนองคาย อุดรธานี สกลนคร หนองบัวลำพู นครพนม บึงกาฬที่ไม่มีสี ส่วนนอกจากนั้นเป็นสีฟ้าอ่อนๆปกคลุมนะคะ ก็ได้ลุ้นค่ะ ส่วนภาคตะวันออกมีตกหนักที่จังหวัดจันทบุรีตราดค่ะ ส่วนนอกจากนั้นนะคะ ภาคตะวันออกเป็นสีฟ้าปกคลุมเกือบทุกจังหวัดค่ะ จากสี่ทุ่มนะคะ ไปดูดึกกว่านี้นะคะ เที่ยงคืนตีหนึ่งเข้าวันศุกร์ที่ เก้า ตุลาคมค่ะ จุดที่ตกหนักนะคะ อยู่ทางภาคตะวันออกแล้วก็ภาคกลางค่ะ ภาคตะวันออกในจังหวัดระยอง จันทบุรี แล้วก็จังหวัดตราดนะคะ สีแดงคือตกหนักมาก นอกจากนั้นภาคตะวันออกจังหวัดอื่นๆเป็นสีฟ้าปกคลุมค่ะ ส่วนภาคอีสานนะคะ ก็สีก็ยังใกล้เคียงกับช่วงเมื่อกี้ค่ะ คือจะเป็นสีฟ้าอ่อนๆปกคลุมในช่วงตอนล่างตอนกลาง ยกเว้นตอนบนไม่มีสีค่ะ ส่วนภาคกลางค่ะ เป็นสีฟ้าอ่อนๆปกคลุมเหมือนเดิมค่ะ สีเหลืองนะคะ คือมีโอกาสตกหนักในช่วงกำแพงเพชร นครสวรรค์ อุทัยธานีค่ะ แล้วก็พิจิตรพิษณุโลกนะคะ มีสีเข้ามานิดหน่อย ภาคเหนือเหมือนเดิมค่ะ ไม่มีสีนะคะ มีแค่เหนือตอนล่าง พิษณุโลกลงมาค่ะ ทางภาคใต้สีก็เริ่มน้อยลงนะคะ มีสีฟ้าจางๆ แถวประจวบชุมพร ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง สตูล สุราษฎร์ธานี เท่านั้นนะคะ เป็นสีอ่อนๆค่ะ ต่อไปวันศุกร์ที่ เก้า ตุลาคมค่ะ เช้ามืดวันศุกร์ มีฝนตกหนักแถวภาคตะวันออกค่ะ ยังเป็นสีเหลืองแดงอยู่นะคะ ส่วนภาคอีสานตอนล่างมีสีฟ้าปกคลุม ภาคกลางสีฟ้าปกคลุมค่ะ แล้วก็ภาคใต้ฝั่งอันดามันค่ะ วันสุดท้ายคือวันศุกร์แอดมินจะไม่ดูละเอียดนะคะ จะดูแค่ช่วงบางช่วงค่ะ เพราะว่าจะต้องมาอัปเดตให้ทุกวันอยู่แล้วนะคะ พอไปเที่ยงวันศุกร์ที่ เก้า ตุลาคม ภาคใต้จะมีสีเข้ามาเยอะขึ้นนะคะ มีสีฟ้าปกคลุมทั้งภาค และเป็นสีเหลืองแถวจังหวัดระนอง สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช กระบี่ ตรังค่ะ มีสีเหลืองแดงที่จังหวัดตรงนี้นะคะของใกล้หัวหินของประจวบค่ะ และขึ้นไปกาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐมค่ะ สามจังหวัดนี้มีสีเหลืองแดงค่ะ นอกจากนั้นภาคกลางตอนล่างกรุงเทพปริมณฑลมีสีฟ้าปนเหลืองนิดหน่อยนะคะ อาจจะมีโอกาสเกิดฝนตกอยู่ค่ะ ภาคตะวันออกมีสีทุกจังหวัดนะคะ และเป็นสีเหลืองที่จันทบุรีตราดค่ะ ภาคอีสานก็อยู่ตอนล่างในช่วงจังหวัดขอนแก่นลงมาเหมือนเดิมนะคะ ตอนบนไม่มีสีค่ะ เช่นเดียวกับภาคเหนือตอนบนที่ไม่มีสีค่ะ ต่อไปบ่ายสามวันศุกร์ที่ เก้า ตุลาคมค่ะ ยังคงมีฝนตกหนักช่วงภาคกลางตอนล่างนะคะ ภาคตะวันออกค่ะ แล้วก็ภาคใต้ก็อาจจะตกหนักในบางจุดค่ะ สีกระจายเต็มทั้งภาคเลยค่ะ ช่วงเย็นวันศุกร์นะคะ สีก็ยังอยู่ช่วงกลางตอนล่างตะวันออกเหมือนเดิมค่ะ ต่อไปค่ะ เดี๋ยวค่อยมาอัปเดตกันใหม่นะคะ วันเสาร์ที่ สิบ ตุลาคมก็ยังมีฝนตกหนักอยู่นะคะ เช้ามืดวันเสาร์ที่ สิบ ตุลาคม สังเกตเห็นสีเหลืองแดงนะคะ แถวภาคตะวันออก แถวกาญจนบุรี แถวราชบุรี ประจวบค่ะ อันนี้พอดีแอดมินเห็นเป็นจุดสีแดงน่าสนใจก็เลยหยุดดูให้นะคะ ต่อไปปักหมุดสถานที่สำหรับคนที่แจ้งตำแหน่งไว้ในคลิปที่แล้วค่ะ ปักหมุดสถานที่ค่ะจะเป็นการแจ้งตำแหน่งบนแผนที่ประเทศไทยในแอป Windy นะคะ แล้วก็พยากรณ์ฝนให้ล่วงหน้า หนึ่ง วันค่ะ โดยตำแหน่งก็จะเป็นจุดที่เป็นวงกลมสีขาวนะคะ ให้สังเกตตำแหน่งจำสถานที่ใกล้เคียงจำภาพเพื่อที่จะได้ดูสีในช่วงต้นคลิปได้ด้วยนะคะ ส่วนค่าฝนแอดมินก็จะแจ้งเป็นตัวเลขหน่วยมิลลิเมตรค่ะ ถ้าแจ้งว่าค่าฝนต่ำๆไม่ถึงหนึ่งหรือประมาณหนึ่ง สอง สาม ก็อาจจะเป็นฝนตกเบาบางนะคะ และก็ถ้าค่าฝนสูงตัวเลขยิ่งสูงโอกาสตกยิ่งมากแล้วก็ตกหนักค่ะ ตำแหน่งแอดมินจะเรียงตามคอมเมนต์นะคะ ใครที่คอมเมนต์มาก่อนก็จะลงสถานที่ให้ก่อนค่ะ โดยคลิปนี้นะคะ ทุกตำแหน่งจะพยากรณ์ตั้งแต่ช่วงสี่ทุ่มของวันพุธที่ เจ็ด ตุลาคม ไปจนถึงเที่ยงคืนของวันพฤหัสที่ แปด ตุลาคมค่ะ สถานที่แรกนะคะ อำเภอเมืองจังหวัดพิจิตรค่ะ ในช่วงสี่ทุ่มถึงตีหนึ่งวันพฤหัสนะคะ มีค่าฝน หนึ่งถึงสาม มิลลิเมตรค่ะ เจ็ดโมงเช้าถึง สิบโมงเช้าวันพฤหัสมี สาม มิลลิเมตรค่ะ ส่วนช่วงเช้าไปจนถึงช่วงค่ำๆนะคะ มีค่าฝนต่ำๆประมาณ หนึ่ง มิลลิเมตรค่ะ ภูเขียวจังหวัดชัยภูมิค่ะ ในวันพฤหัสทั้งวันนะคะ ตั้งแต่เช้ามืดจนถึงช่วงค่ำมีค่าฝนตลอดค่ะ หนึ่งถึงสาม มิลลิเมตรค่ะ บ้านตาเสาห้วยราชบุรีรัมย์ค่ะ มีค่าฝนสูงนะคะ ตีหนึ่งถึงเจ็ดโมงเช้าวันพฤหัสมี สามถึงแปด มิลลิเมตรค่ะ สิบโมงเช้า สิบเอ็ด มิลลิเมตร บ่ายโมง สิบเก้า มิลลิเมตรค่ะ และ สี่โมงเย็น สอง มิลลิเมตรค่ะ บางปะอินหรือบางไทรอยุธยาค่ะ ตีสี่วันพฤหัส สาม มิลลิเมตร เจ็ดโมงเช้า แปด มิลลิเมตร สิบโมงเช้าถึงบ่ายโมง ห้าถึงหก มิลลิเมตรค่ะ สี่โมงเย็นเหลือ สี่ นะคะ แล้วก็ช่วงค่ำก็จะเหลือประมาณ หนึ่ง มิลลิเมตรค่ะ บางบอนกรุงเทพมหานครค่ะ เจ็ดโมงเช้าวันพฤหัส ห้า มิลลิเมตรค่ะ สี่โมงเย็น เก้า มิลลิเมตรนะคะ แล้วก็ตีหนึ่งวันศุกร์ สาม มิลลิเมตรค่ะ อำเภอเมืองจังหวัดน่านค่ะ โอกาสเกิดฝนตกน้อยมากนะคะ แทบจะไม่มีค่าฝนเลยค่ะ อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามค่ะ ในช่วงเช้ามืดวันพฤหัสมี หนึ่งถึงสอง มิลลิเมตรค่ะ สิบโมงเช้าถึงบ่ายโมงมี หนึ่งถึงสอง มิลลิเมตรนะคะ แล้วก็ หนึ่งทุ่มถึงสี่ทุ่มมี หนึ่งถึงสอง มิลลิเมตรค่ะสำโรงทาบจังหวัดสุรินทร์ค่ะ เช้ามืดนะคะ ตีหนึ่งถึงเจ็ดโมงเช้าวันพฤหัสมี สามถึงห้า มิลลิเมตรค่ะ สิบโมงเช้า สิบสอง มิลลิเมตร บ่ายโมง ยี่สิบเอ็ด มิลลิเมตรค่ะ และช่วงเย็นลดลงมาเหลือ สอง มิลลิเมตรค่ะ อำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ ตีหนึ่งวันพฤหัส แปด มิลลิเมตรค่ะ ตีสี่ สี่ มิลลิเมตรนะคะ เจ็ดโมงเช้า เจ็ด มิลลิเมตร และ สิบโมงเช้าลดลงมาเหลือ หนึ่ง ค่ะ ส่วนในช่วงเย็นๆค่ำๆนะคะ มีประมาณ หนึ่งถึงสอง มิลลิเมตรค่ะ สตึกบุรีรัมย์ค่ะ ตีสี่ถึงสิบโมงเช้าวันพฤหัสนะคะ มีค่าฝน สองถึงสี่ มิลลิเมตรค่ะ บ่ายโมงขึ้นเป็น ยี่สิบห้า มิลลิเมตรค่ะ สี่โมงเย็น สิบสาม มิลลิเมตร หนึ่งทุ่ม สี่ มิลลิเมตรค่ะ อำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วค่ะ ตีหนึ่งถึงตีสี่วันพฤหัสมี สาม มิลลิเมตรค่ะ เจ็ดโมงเช้า เก้า มิลลิเมตร สิบโมงเช้า สิบห้า มิลลิเมตรค่ะ และช่วงบ่ายจนถึงช่วงดึกๆนะคะ จะเหลือประมาณ สามถึงสี่ มิลลิเมตรค่ะ อำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ ตีสี่วันพฤหัสมี หก มิลลิเมตรค่ะ เจ็ดโมงเช้าไปถึงช่วงเที่ยงนะคะ มี หนึ่งถึงสอง มิลลิเมตร และบ่ายไปจนถึงค่ำมี สามถึงสี่ มิลลิเมตรค่ะ อำเภอสอยดาวจังหวัดจันทบุรีค่ะ เจ็ดโมงเช้าถึง สิบโมงเช้าวันพฤหัสมี สามถึงห้า มิลลิเมตรค่ะ และช่วงเย็นไปจนถึงช่วงดึกมี หนึ่งถึงสาม มิลลิเมตรค่ะ ส่วนตีหนึ่งวันศุกร์เป็นต้นไปค่าฝนก็จะสูงอีกนะคะ ห้าถึงสิบ มิลลิเมตรค่ะ เคืองในอุบลราชธานีค่ะตั้งแต่เช้ามืดวันพฤหัสไปจนถึงช่วงเย็นนะคะ มีค่าฝนตลอดตั้งแต่ สอง จนถึง หก มิลลิเมตรค่ะ บ้านคลองข่อยตะพานหินพิจิตรค่ะ เช้ามืดวันพฤหัสนะคะ มี หนึ่งถึงสาม มิลลิเมตรค่ะ สิบโมงเช้า สาม มิลลิเมตรนะคะ และก็ช่วงค่ำถึงดึกอีก หนึ่งถึงสอง มิลลิเมตรค่ะ บ้านแม่ละเมาจังหวัดตากค่ะ ตีสี่ถึงเจ็ดโมงเช้ามี สาม มิลลิเมตรค่ะ บ่ายโมงถึงสี่โมงเย็นมี สองถึงสาม มิลลิเมตร และตีหนึ่งวันศุกร์มีอีก สอง มิลลิเมตรค่ะ ภูเวียงจังหวัดขอนแก่นค่ะ เช้ามืดตีหนึ่งถึงเจ็ดโมงเช้านะคะ มี หนึ่งถึงสอง มิลลิเมตร สิบโมงเช้าจนถึงช่วงเย็นก็มีอีกประมาณ สอง มิลลิเมตรค่ะ ส่วนช่วงค่ำๆก็จะเหลือน้อยค่ะ ปะคำบุรีรัมย์ค่ะ ตีหนึ่งวันพฤหัส เก้า มิลลิเมตรค่ะ ตีสี่ถึงเจ็ดโมงเช้า สี่ถึงหก มิลลิเมตร และช่วงบ่ายไปจนถึงช่วงค่ำนะคะ มีประมาณ หนึ่งถึงสาม มิลลิเมตรค่ะ บางระกำพิษณุโลกค่ะ เช้าถึงเย็นวันพฤหัสนะคะ มีค่าฝน สองถึงสาม มิลลิเมตรค่ะ ตระการพืชผลอุบลราชธานีค่ะ ตีสี่ถึงเจ็ดโมงเช้าวันพฤหัสมี สาม มิลลิเมตร บ่ายโมงมี สอง มิลลิเมตร สี่โมงเย็น เก้า มิลลิเมตรค่ะ หนึ่งทุ่ม สาม มิลลิเมตร และสี่ทุ่มก็จะลดลงเหลือ หนึ่ง มิลลิเมตรค่ะ ใครที่อยากให้ปักหมุดสถานที่แล้วก็พยากรณ์ฝนล่วงหน้าแบบนี้บ้างนะคะ ก็แจ้งชื่อหมู่บ้าน ตำบล อำเภอ จังหวัด แบบตัวสะกดถูกต้อง พร้อมด้วยคำว่าปักหมุดนะคะ ไว้ที่คอมเมนต์และรอดูคลิปในวันถัดไปค่ะ อย่าลืมรายงานสภาพอากาศให้ด้วยนะคะ ที่ไหนอำเภออะไร จังหวัดอะไร ตกหรือไม่ตก แจ้งคอมเมนต์มาได้เลยนะคะ ที่พยากรณ์ไปวันนี้แม่นหรือไม่แม่น ก็แจ้งมาได้เลยค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามคลิปนี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ